เปิดตัวจุดผ่านแดนใหม่ที่สามารถเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ วันที่กันยายนพุทธศักราช สองห้าหกหก ที่ห้องประชุมชั้นที่ว่าการอำเภอปากชม จังหวัดเลยผู้ว่าราชการจังหวัดเลยท่านนายชัยพจน์จรูญพงศ์เป็นประธานการประชุมตรวจเยี่ยมความพร้อมของจุดผ่านแดนถาวรบ้านคกไผ่ อำเภอปากชม จังหวัดเลยและด่านสากลบ้านวังเมืองหมื่น แขวงเวียงจันทร์ สาธารณรัฐ ประชาธิปไตย ประชาชนลาว คณะกรรมการปกครองเมืองหมื่น สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ที่มาตรวจเยี่ยมความพร้อมของจุดผ่านแดนได้นำคณะจากหลายหน่วยงานของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมาประชุมร่วมกับฝ่ายจังหวัดเลยราชอาณาจักรไทย ซึ่งมีผู้เข้าร่วมประชุมจากหน่วยงานต่างๆของจังหวัดเลยมากกว่า หนึ่งศูนย์ คน กิจกรรมตรวจเยี่ยมความพร้อมของจุดผ่านแดน หลังจากการประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานการประชุม พร้อมนำคณะจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่ด่านคกไผ่ อำเภอปากชม ซึ่งเป็นจุดผ่านแดนที่สำคัญในการเชื่อมต่อระหว่างสองประเทศ การตรวจเยี่ยมนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมความพร้อมในการเปิดตัวจุดผ่านแดนใหม่ เปิดตัวจุดผ่านแดนใหม่และการแลกเปลี่ยนความรู้ คณะสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้นำผู้ว่าราชการจังหวัดเลย พร้อมหัวหน้าส่วนราชการเดินทางข้ามแดนไปยังด่านสากลบ้านวังเพื่อตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่นั่นนี้เป็นครั้งแรกที่มีการเปิดตัวจุดผ่านแดนใหม่ ที่สามารถส่งเสริมความร่วมมือและการเชื่อมต่อระหว่างสองประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเปิดตัวจุดผ่านแดนใหม่นี้มีความสำคัญมากที่จะนำไปสู่การพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ รวมถึงการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยว ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมของทั้งสองฝั่ง การแลกเปลี่ยนความรู้และการยกระดับด่านท้องถิ่น เพื่อให้ด่านท้องถิ่นเป็นด่านสากลที่มีความสามารถในการให้บริการประชาชนอย่างรวดเร็ว และถูกต้องตามกฎหมายของทั้งสองประเทศ การประชุมและการตรวจเยี่ยมความพร้อมของจุดผ่านแดนนี้เป็นส่วนหนึ่งของการแลกเปลี่ยนความรู้และการยกระดับด่านท้องถิ่น ในการประชุมนี้ได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและเทคนิคในการบริหารจัดการด่านท้องถิ่น เพื่อให้เกิดการพัฒนาที่มีประสิทธิภาพ และสามารถให้บริการประชาชนอย่างเหมาะสมได้ คำถามสำหรับการพิจารณา คุณคิดว่าการเปิดตัวจุดผ่านแดนใหม่นี้ จะมีผลต่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมของทั้งสองฝั่งอย่างไร การแลกเปลี่ยนความรู้และการยกระดับด่านท้องถิ่น มีความสำคัญอย่างไรต่อการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเตรียมความพร้อมในการเปิดตัวจุดผ่านแดนใหม่นี้ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในการคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ